สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับผมก็
ครับผม
วันนี้มาอยู่ในช่วงคลิป Talk อีกแล้ว คลิป Talk
พูดจาเรื่อยเปื่อย
วันนี้เราจะคุยกันเรื่อยเปื่อยเรื่องอะไรครับน้องซัน
อ่าเรื่องของ ที ดี Royal Paladin ในภาค Legion ครับ
อ่าชื่อชุดชื่อชุดหน่อย
Seeker of Hope ครับ
อ่าตามหาความหวัง
ครับผมไอจีหายตัวไปนั่นเองตามในเรื่อง
โอเค <laughs> แปลซะตรงเลย อ๋อช่างมันเถอะ
ไม่ว่าผิดเลย
นั่นน่ะสิ ไม่สิ Seeker ผู้ตามหาสิ
เรื่องมันผู้ตามหา
อ่า
อ่าพูดตามหาความหวัง
เออช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะ เราจะไปแปลชื่อชุดเล่นทำไม
โอ้ มันผู้ตามหาแห่งความหวัง
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละอ่าพูดแบบ
อ่าผู้ตามหาความหวังอ่า
ใกล้ๆกัน
ไม่ใกล้อ่ะ
อ่ะ เนื่องจากการ์ดมันยังไม่ออก แล้วผมไม่อยากถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวผมทำเป็น
กราฟิกขึ้นเหมือนเดิม
กราฟิกขึ้นมาตรงกลางเลย ตรงตรงนี้เลยระหว่างใครใครวะ
เออใครนั่นแหละ
ไม่ไม่รู้ไอจีแล้วกับไอจีแล้วกัน อ่ะ ต้องบอกก่อนผมไม่ได้เอาตัวหลักขึ้นก่อนนะ ผมเริ่มตั้งแต่เกรดศูนย์เลยนะ ตัวเริ่มเลย
ครับผม
อ่ะมามามาที่ตัวเริ่มครับผม
ครับ
ชื่อชื่อช่างแม่งเถอะ
อ้าวชื่อมาร์ค
ไม่ได้
ชื่อมาร์คชื่อมาร์ค
เออชื่อมาร์คโอเค
ไม่มี skill อะไร
ไม่มี skill อะไร เป็นตัวเริ่มครับ
ตัว Vanguard ธรรมดาปกติ
พลังโจมตีหกพัน shield หมื่น
ครับผม ครับผม
Forerunner ไม่ได้ skill ไม่มีเป็นเป็น
Forerunner ไม่ได้ครับ skill ไม่มี
full art ด้วย
ก็ไม่มีเทค
<laughs> โอเค โอเค
โอ้โห
อ่ะ ในชุดนะครับผมก็จะให้ trigger มาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูทีละอย่างใน
ครับผม
trigger มีอะไรบ้าง trigger หลักๆก็จะให้เป็น cri draw stand heal
ครับผมสมดุล
โดย โดยสมดุลมาโดยแบบก็เรียกได้เหมือน ที ดี ทั่วไปเนาะ
ใช่ครับตามปกติเลย
อ่ะ มาเข้าเกรดหนึ่งกันครับผม เกรดหนึ่งใบแรกเลย ใบแรกเลยก็จะมีความสามารถเลย
อ่าครับ
เดี๋ยวผม อันนี้เออต้องบอกก่อนว่าผม
เฟลิกเฟลิก
ที่ผมไล่การ์ดอะผมไล่ตามแอปในมือถือนะผมผมอ่าเล็กให้มันเป็นเกรดศูนย์ถึงเกรดสามไว้
ครับผม ครับ
แล้วผมก็เปิดอ่านให้ดีละอันเลยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ใบแรกปุ๊บ ชื่ออะไรนะซิลิก
เฟลิกครับผม
ก็มีความสามารถ rear guard อ่า
ตัวตีหมื่นนั่นแหละ
เป็นตัวตีหมื่นนั่นแหละเกรดหนึ่งถ้า vanguard ติดชื่อ
trigger บวกพลังสามพันไม่โจมตี
อ่าก็คือเล่น ยังเล่นติดชื่ออยู่ด้วยนะ และเล่นมีความสามารถใหม่ที่เราเคยทำในคลิปที่แล้วคือ Legion แล้วก็ยังติดชื่อเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
อ่ามาต่อมาครับผมใบต่อมาเกรดหนึ่งใบต่อมา
อ่า
อ่า ชื่อช่างมันเถอะ เอาเอา
แกงการเลนเหรอ
อ่าโอเค เอาเอาความสามารถเลยแล้วกัน
ครับผม
rear guard ครับผมเมื่อ unit นี้ อ่า เมื่อ unit นี้โจมตี
ครับผมโจมตี Vanguard
บวกบวกสองพัน
บวกพลังสองพัน ตัวตีเก้าพัน
จน ใช่เป็นตัวตีเก้าพันมีตีหมื่นยังมีตีเก้าพันอีกเหรอ เออเนาะแปลกดีจริงๆโอเคโอเคอาจจะตีคาบเส้นไม่คาบเส้นอะไรก็ว่าไปอ่าโอเค
ใช่ครับ เป็นการนับเรื่องพวกข้ามเส้นมากกว่า
ใช่อ่ะต่อตัวต่อมาครับผม
เป็นตัว boost หมื่นครับ
เป็นตัว boost หมื่นถ้าเมื่อ van อยู่ในสภาพ
เมื่อ Vanguard อ่าฮะ
Legion
ใช่ครับ
อ่าโอเค เป็นเป็นเทคนิคใหม่
บวกพลัง
ใน
boost สี่พัน
ในภาคสี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวรูปเดี๋ยวก็ขึ้นให้เหมือนเดิมตรงนี้เลยตรงนี้
ใช่ครับ รูนอีเกิล
อ่าต่อไปก็เป็น Seeker อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
Seeker อ่าอะไรนะ
Youthful Mate
Youthful Mate ครับผมก็ counter blast หนึ่งบวกพัน
อ่าชื่อไทยเราอันนี้ไม่แน่ใจ ครับผม
counter blast หนึ่งบวกพันนั่นแหละเหมือนปกติเป็น active ก็ counter blast สองก็สองพัน
สองพัน counter blast สามก็สามพัน
โอเคตามนั้น ตามนั้นครับผม counter blast ห้าก็ห้าพันไม่มีใครทำหรอก
ห้าพัน
โอเค
เราจะบวกเลขกันทำไม
โอเค
ครับผม
ต่อมาครับผมเป็น Seeker อีกตัวเป็นหมาครับผม
แบลดบลัดบลัดเก่า
โอเค เมื่อ intercept บวก ห้าพัน เป็น
ครับผม
S Special Intercept นะครับผม
ตัวเสพหมื่นนั่นแหละ
ใน ใช่ตัวเซฟหมื่นแค่นั้นเอง
หมาแปดพันเสพหมื่น
แล้วก็
ไม่มีเลย
การ์ดใบต่อมาครับผม
บัตเตอร์เบสซิกเกอร์
บัตเตอร์เบด Seeker นะครับผมก็เป็นร่างใหม่ของพี่บัตเบดเรานั่นเอง
ใช่ครับกลับมาอยู่กับรอยัลพาลาดินเรียบร้อย
ที่ ใช่ กลับมาในเป็นเป็น Seeker ด้วย
ใช่ครับ
มีต่อชื่อต่อท้ายมาอย่างสวยหรู ก็ skill เปลี่ยนใหม่ครับผมเป็น Counter Blast หนึ่งครับผมเมื่อมัน
ครับ
call ลง rear guard ถ้า vanguard เราติด Seeker ในชื่อสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost ทำลาย rear guard เกรดอ่าเกรดสองใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือสูงกว่าป่ะ
ใช่ครับหรือสูงกว่า
อ่า แล้วก็ retire มัน เหลือคว่ำหนึ่งเนี่ย
เหลือความหนึ่ง skill เหมือนเดิมมาแหละแต่ถ้าคอร์สถูกลง
<laughs> แต่ว่า อยู่แค่ rear guard
ใช่ครับ
ตัวเก่าจะอยู่ vanguard ได้
อ๋อ
ใช่ อ่ะ
นั่นเอง
โอเคทำไมต้องถามว่าทำไมเหลือแต่ rear guard ใช่แน่นอน ถ้าสมมติเราซิกเมดอย่างเงี้ย มันเด้งออกมาจากในหลุมปุ๊บกระโดดออกมา มันบอกอยู่ช่อง vanguard ได้คว่ำหนึ่งยิงได้ก็โกงไปแล้วครับคู่
ยิงเปี้ยง โหดไปครับ
mate เก่งไปแล้ว
ครับผม
ก็เขาก็เป็นการทำให้คู่ mate ไม่มี skill นั่นเองครับผมก็เอาตัวหลักมาเล่นใหม่
อ่าประมาณนั้น
อ่าแล้วคู่ตัวต่อมาเป็นเกรดสองอีกตัวครับ อ่าฟูบัต
เซอร์ริก
เฟอร์สลิก
ครับผม
ก็ตัวตีหมื่นสองแค่นั้นเอง
ตัวตีหมื่นสองนั่นแหละ
รู้สึกจะเป็นรู้สึกจะเป็นขาของคู่เจียนเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในการ์ดตอนเกรดสามมาแล้วกัน อ่ะ
ครับผม
ตัวต่อไปครับผมก็ไม่มีอะไรครับ เป็นมอนเหลืองธรรมดา และตัวต่อมา
อ่าฮะ ตัววานิลานั่นแหละ
ตัวต่อมาครับผมอ่าเมื่อ vanguard อยู่ในสภาพ Legion ตีหมื่นสองครับผม
ครับผม
อ่าเป็นตัวตีหมื่นมีตัวตีหมื่นตีเก้าพันตีหมื่นสองตีหมื่นสองโอเค
โวเมนทัล ข้ามเส้นไงเข้าไป
ใช่ใช่โดยโดยหลักๆ คือจะข้ามเส้น แต่ก็ยังลำบากอยู่ในการถ้าจะต่อ boost ให้ตีพวก cost life เนาะว่ายังไงก็จะมีพวก
ครับผม
cost life อยู่ ตัวต่อมาบูเฟม Seeker
ครับผม
อ่าอะไรนะ
ทารานิส
คารานิสอ่าโอเค Counter Blast หนึ่ง
ทารานิส
Counter Blast หนึ่งตอนตีครับบวกสามพัน
ครับผม
จบ
เก่งมาก
โอเค skill
เอ๊ะติดชื่อบูเฟมาทำไมมา
ติดชื่อบูเฟมด้วย
เธอยังจะมาซีเกอร์อีก
โอเค เป็นทุกอย่างเลย
โอเคครับ
ก็ต่อมาเป็น Legion เป็นคู่รองที่ไม่ใช่คู่ของบัตเบดนะครับผม
ครับผม
อ่ะมันบอกว่า อ่า เมื่อ อ่า เมื่อไอ้คู่เจียนมันคือตัวไหนนะ เดี๋ยวผมดูก่อน คู่เจียนมัน
คูเจวานิลาแหละครับคูเจกับตัววานิลา
ตัววานิลาเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ครับ
โอเค
skill ไม่มีเลยเลย
คู่เจียนเป็นตัววานิลานะ ตีสองหมื่นพลังมันจะตีสองหมื่นก็วิธี
ครับผม
Legion เราก็บอกไปแล้วเนาะ เก็บหลุมสี่ใบ
ใช่ครับ
เก็บ เก็บจาก เก็บจาก drop zone สี่ใบเข้าไปในกอง เป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ประกาศหาคู่ mate ออกมา Legion จากในกองนั่นเองครับผม แล้วก็มีแวนอ่า unit unit นี้บวกห้าพันตอนเมื่อโจมตี
เมื่อโจมตี vanguard
vanguard ตอนมันอยู่ในสภาพ Legion ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าอยู่ rear guard unit นี้ ตอนโจมตีบวกสองพันนะครับผม
ครับผม
อ่าสำหรับตัวเกรดสามนะ อันนี้เหมือน skill ของตัวเกรดสาม
คูเจวานิลานั่นแหละ
ใช่ เป็น skill แบบ Legion แบบพื้นๆเนาะ พื้นฐานมากเลย
ครับผม
ต่อมาก็เป็นคู่ Legion คู่หลักของชุด Seeker ครับผมก็จะเป็นเจ้าชื่ออะไรนะ
วิงกันครับ
อ่า วิงกันกลับมาอีกแล้วตัวใหญ่กว่าเดิมด้วย สงสัยกินอาหารดีครับตัวโตเชียว
ใช่
ก็
เป็นคู่
ง่ายๆครับ เป็นคู่ของ Blaster Blade
บัตเตอร์เบสซิกเกอร์
Seeker มีพลังอ่าคู่นี้ตีสองหมื่นนะครับผม
ครับ
แล้วก็ Vanguard อยู่เมื่ออยู่ในสภาพ Legion ครับผม อ่า
search ซิกเกอร์หนึ่งตัวที่เป็นเกรดสองหรือมากกว่า call ลงช่อง rear guard
อ่า ก็พอมันประกาศ Legion ปุ๊บก็เติมเพื่อน
ใช่ครับ
เรียกเพื่อนมา เฮ้ยเฮ้ยมานี่เร็ว มานี่เร็ว อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เติมสนามกันไป
เติมสนามกันไป แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีบวก สองพัน ด้วยนะ ในช่อง Vanguard ก็เท่ากับว่าเวลามันถูก Legion อยู่มันตี สองหมื่น ใช่ไหมเมื่อมันตีก็ไปอีกก็เท่ากับ สองหมื่นสองพัน นั่นเองครับผม
ใช่ครับ
เมื่อตี Vanguard นะ ก็หมดแล้วจำนวนการ์ด พวกผมยังไม่แน่ใจว่าจะออกเป็นยังไง แต่บอกได้แค่ว่า มีอะไรออกบ้างเฉยๆ
ใช่ครับ
ก็วันนี้มันคลิป talk สั้นๆ เนาะ ก็มาพูดถึงอ่าตัว ที ดี สิบสี่ กัน
ที ดี สิบสี่
เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะพูดถึง ที ดี สิบห้า
ครับผม
ของนารุคามิ
นารุคามิ
ว่าจะเป็นยังไงกันมั่ง ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามก็กด subscribe นะผมแล้วฝากเพจเรา Vanguard Fight Thailand และ Channel เรา TRAP Channel ด้วยนะครับผม อ่าแยกกันแล้วนะ อย่าลืมนะครับผม ยังไงก็ชอบคลิปเราอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะ เราไม่ห่วงคลิปครับผม แชร์ให้เพื่อนๆดูได้เลยตามอัธยาศัยครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณร้าน ที เจ เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิป talk คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ